การประเมินผลการปฏิบัติงานข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาววราทิพย์ ทรัพย์ธนาศิริ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครู ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลพุทไธสงโอภาสประชานุกูล ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ข้าพเจ้า นางสาววราทิพย์ ทรัพย์ธนาศิริ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ในรายวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานสอน ได้รับภาระงานสอนจำนวน 26 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยสอนวิชาประวัติศาสตร์ และวิชาสังคมศึกษา ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายทั้งงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มงานอื่นๆ เช่น โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการกิจกรรมอาเซียนศึกษา องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 หลักสูตรสถานศึกษาและจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน 1.2 ข้าพเจ้าได้ออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระศาสนาและหน้าที่พลเมือง 1.3 ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมโดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning 1.4 ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อ เช่น สื่อสร้างสรรค์ยาเสพติด สื่อภาพยนตร์สั้นส่งเสริมคุณธรรม และนิทานคุณธรรม พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ผลิตสื่อนิทานคุณธรรม 1.5 ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนให้มีความหลากหลายและเหมาะสมกับผู้เรียน 1.6 ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาความซื่อสัตย์ 1.7 ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนมากที่สุด 1.8 ข้าพเจ้าปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีที่เหมาะสมให้กับผู้เรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น โฮมรูม และการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 ข้าพเจ้าได้จัดให้มีการทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนให้เป็นปัจจุบัน ดูแลระบบ DMC พร้อมทั้งแบบประเมินงานธุรการในห้องเรียนต่างๆ ให้เป็นปัจจุบันเสมอ 2.2 ข้าพเจ้าดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยเยี่ยมบ้านของนักเรียนภาคเรียนละ1 ครั้ง 2.3 ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆทั้งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 และของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพตามที่ได้รับมอบหมายงาน 2.4 ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตรและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีประสานสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาการเรียนการสอนนักเรียน องค์ประกอบด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองทั้งด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ พร้อมทั้งข้าพเจ้ามีความคิดว่าจะเตรียมตัวสอบวัดระดับ CEFR สำหรับครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา และข้าพเจ้าได้พัฒนาภาษาอังกฤษจนได้รับใบประกาศนียบัตรการใช้ภาษาอังกฤษอยู่ในขั้น Higher Intermediate 2.3 ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานทั้งในและนอกสถานศึกษา 3.3 ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเองมาพัฒนาผู้เรียนจนนักเรียนประสบความสำเร็จที่เป็นผลลัพธ์ทางด้านการสอน ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ข้าพเจ้าได้สร้างพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมโดยภาพยนตร์สั้น ส่งเสริมคุณธรรมด้วยรูปแบบการสอนซิปป้าโมเดล รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 1 การพัฒนาคุณธรรม 8 ประการเรื่องความซื่อสัตย์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ข้าพเจ้าศึกษาหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานและหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา 2. ข้าพเจ้าศึกษาการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล 3. ข้าพเจ้าออกแบบสื่อเทคโนโลยีให้มีรูปแบบที่หลากหลาย 4. จัดทำสื่อเพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ 5. นำเสนอสื่อทดลองใช้และนำผลมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาและให้มีความน่าสนใจเข้าใจง่ายและนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินในครั้งนี้เป็นอย่างสูงค่ะ